บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ภาษีของรัฐเนี่ยจำเป็นรัฐบาลเนี่ยต้องทบทวนนโยบายสำคัญสำคัญไหมครับเช่นเงินหนึ่งหมื่นบาท จำเป็นต้องต้องมีการทบทวนไหม
อ๋อ เอ่อตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเรารอดูว่าเอ่อ ในส่วนที่เราจะปรับปรุงได้เนี่ย เราจะทำได้แค่ไหนบ้างนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงชัดเจนค่ะยืนยันเดินหน้าโครงการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะในการใช้จ่ายทั่วประเทศค่ะและนอกจากนี้ค่ะในส่วนของเงินหมื่น หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สามอายุสิบหกปีถึงยี่สิบปีค่ะแล้วก็เฟสสี่อายุยี่สิบเอ็ดปีถึงห้าสิบเก้าปีวันนี้ได้รับคำตอบไม่เลื่อนแล้วนะคะถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนเตรียมตัวอย่างไรในการใช้จ่ายเตรียมตัวอย่างไรในการรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามไทม์ไลน์และยืนยันชัดเจนจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจถือว่าเป็นข่าวดีที่หลายคนรอคอยหลังจากสงกรานต์เมื่อวานที่ผ่านมาก็มีการแถลงมติคณะรัฐมนตรีจากท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งในส่วนของการแถลงนะคะมติคณะรัฐมนตรีท่านก็ยืนยันว่าเงินหมื่นค่ะมาแน่นอนสำหรับการเดินหน้าจะมีการแจกเงินให้กับเฟสที่สามในส่วนของเงินหมื่นเฟสวัยรุ่นก่อนสิบหกปีถึงยี่สิบปีส่วนเฟสถัดไปรัฐบาลเตรียมเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันถึงประเด็นนี้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนสอดคล้องกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะก็ออกมายืนยันนะคะภายหลังการประชุมครม.ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในเรื่องของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ให้สัมภาษณ์สยบข่าวลือนะคะว่าตอนนี้ทางกระทรวงการคลังยังคงยืนยันในการเดินหน้าตามไทม์ไลน์เดิมชี้กลุ่มอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีรับเงินหมื่นในไตรมาสที่สองส่วนที่เหลือค่ะในรูปแบบของโครงการ Digital Wallet ค่ะจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการเปิดเผยตามไทม์ไลน์เดิมกำหนดการเดิมขั้นตอนในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการแจกเงินในครั้งนี้อยู่ระหว่างการเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีคาดว่าไม่เกิน สอง สัปดาห์ค่ะพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ก็จะได้รับสิทธิในการช่วยเหลือแล้วก็ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนซึ่งหนึ่งในนั้นคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันกับทางสื่อมวลชนแล้วก็มีการพูดถึงประเด็นนี้นะคะมีการประชุมครม.ไว้แบบนี้ค่ะมีการเปิดเผยในการเดินหน้าแจกเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตยังคงเป็นไปตามกำหนดการเดิมสำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สามกลุ่มอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี ขั้นตอนอยู่ระหว่างการเสนอคณะรัฐมนตรีคาดว่าไม่เกิน สอง สัปดาห์จะได้รับการอนุมัติ ทั้งนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันนะคะว่าการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ ซึ่งเบื้องต้นคาดว่ากลุ่มอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี จะได้รับเงินตามเงื่อนไขนะคะ หากมีการคัดกรองคุณสมบัติไม่เกิน สาม ล้านคนค่ะ ซึ่งนั้นทั้งนี้ต้องรอดูรายละเอียดนะคะ ว่าจะสามารถจ่ายเงินไม่เกินไตรมาสที่สอง รูปแบบของการใช้จ่ายไม่ใช่เงินสดแต่จะเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะสำหรับขั้นตอนอยู่ระหว่างการเตรียมเสนอรายละเอียดต่างๆ เข้าในส่วนของอ่าครม.นะคะ เพื่อพิจารณาในการอนุมัติ ส่วนขั้นตอนในส่วนของระบบในการจ่ายเงิน และก็การเติมเงินค่ะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการใช้จ่ายกับทางสถาบันการเงิน แล้วก็เตรียมระบบเชื่อมโยงระบบให้เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม ทั้งนี้นะคะ หลายคนรอคอยนะคะ ก็ถามมาแล้ว จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็แจ้งชัดนะคะว่าส่วนการเดินหน้าในเฟสต่อไปค่ะ ที่หลายคนรอคอยเฟสสี่ ซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้แล้ว ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ถือว่าเยอะสุดเลยนะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี ตอนนี้นะคะ เมื่อระบบมีความปลอดภัย ระบบเสถียรพร้อมที่จะเดินหน้า จะมีการกำหนดเป็นไปตามกำหนดการเดิม ซึ่งจะมีการสรุปรายละเอียดโครงการเข้าที่ประชุมครม.อีกครั้งหนึ่ง ภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนจะเดินหน้าแจกเงินเมื่อไหร่ วันไหนอย่างไรต้องรอดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งจากทางกระทรวงการคลัง เอาละค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าทางรัฐบาลไม่ได้ยกเลิกโครงการนะคะ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งเฟสสาม เฟสสี่ แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ